ก็จะมีการร่วมร้องเพลง
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาว่าเป็นความทุกข์ทรมานประชาชน ธรณีนี่นี้เป็นพยาน
แล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาที่อยู่ในราชการแล้วก็พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ฟังแล้วขนลุกครับ ฟังแล้วก็ สะท้อน
ปช ถูกลงโทษไล่ออกจากราชการจำนวนเจ็ดคน และกำลังจะมีคำสั่ง ไล่องค์คุณวุฒิ หลายท่าน พิจารณา
ดอกไม้เพื่อ
มอบให้อาจารย์
ของคุณครูทุกท่านที่มาร่วมใน
ว่า แน่วแน่แก้ไขในสิ่งที่ผิด
ท่านทางทางทางกลุ่มผู้นำเนี่ยอยากอยากให้ผมมารับ ข้อเสนอแนะเพื่อจะส่งให้หน่วยเหนือวันนี้ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะผมก็คงจะไปทำตามความประสงค์จะรีบนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีด่วนๆเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้พี่น้องก็มาแสดงออกโดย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 สงบโดยบริสุทธิ์นะฮะก็คิดว่า ข้อเท็จจริงที่พี่น้องอยากให้เสนอให้ถึงท่านนายกผมก็จะเป็นสื่อกลางแล้วถึงท่านนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ
ตามที่ชมรม ของนครราชสีมาครูแล้วก็ชมรมคนไม่สนต่อการทุจริตนี้ได้ไปยื่นเอกสารในส่วนราชการต่างๆกรมนภาคผู้ว่าราชการจังหวัดศึกษาธิการภาคและปปชนั้น ได้รับเสียงตอบรับมาเป็นอย่างดีเช่นเมื่อวานนี้ทางเราได้รับหนังสือจากกองทัพ แจ้งว่าได้ประสานไปยังปปช สอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากปปช และทางกองทัพ ได้แจ้งมาให้เราทราบว่า ทางปปชได้แจ้งว่าจะทบทวนมติตามมาตรา เก้าสิบเก้า ตามที่ น้องได้เมตตาเล่าให้ฟังนั้นซึ่งก็เป็นการตอบรับที่ดีเรื่องที่สองท่านผู้ว่า